ทีนี้เราจะเลี้ยวอย่างช้าๆลักษณะการใช้พวงมาลัยอย่างที่บอก สัญญาณไฟเลี้ยว มองกระจกข้าง แล้วค่อยๆเคลื่อนตัวเพิ่มความเร็วนิดนึงนะฮะเวลาเปลี่ยนเลนเวลาจะแซงความเร็วเพิ่มกว่าเดิมเล็กน้อยอ่ะ ประเมินโค้งประเมินความเร็วสายตาเรามองนำไปก่อนนะ เลี้ยวขวาหรือยูเทิร์นขวาตัวรถชิดมาด้านซ้ายนิดนึง พื้นที่ตรงนี้มันจะมี หรือจะอย่างนี้ก็ได้นะนี่คือการเคลื่อนตัวช้าๆใช้มือ ดึงและดันนะ พอปลอดภัยแล้วเราก็ส่งคันเร่งขึ้นไปพอส่งคันเร่งไปปุ๊บ พวงมาลัยเราเป็นไงฮะ ฟรีกลับมา ดังนั้นการ จับ การประคองพวงมาลัยไม่แน่น ไม่ตึงเกินไปไม่งั้น มือใหม่จะฟรีพวงมาลัยกลับ ลำบากนะฮะ ทางตรงเนี่ยจับตำแหน่งมืออย่างนี้นะฮะ มือซ้ายอยู่ตำแหน่งสิบนาฬิกามือขวาอยู่ตำแหน่ง สองนาฬิกา หรือไม่ใครไม่ถนัดก็อาจจะรีแลกซ์ลงมานิดนึงเก้านาฬิกากับ สามนาฬิกาก็ได้ อาจจะเป็นพวงมาลัยคัน ที่มันวงกว้างหน่อยนึงนะหรือโดยเฉพาะรถบรรทุก นะพวงมาลัยเขาจะโตๆกว้าง เขาจะจับจับตำแหน่งลักษณะเก้ากับสามมาจะพอดีสำหรับรถยนต์ แนะนำที่สิบกับสองนาฬิกา เพื่อกรณี เหตุการณ์ฉุกเฉินเราควบคุมรถได้ทัน ไปจับอย่างลักษณะนี้แล้ว มันจะมั่นคงกว่า ถ้าเกิดขับทางไกลรู้สึกว่าโอเคนั่นก็คือคนที่มีประสบการณ์ ที่สูงแล้วมีทักษะแล้ว มือมามือเท้าเขาจะรีแลกซ์ยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เมื่อท่านเข้าสู่ใน อาจจะเป็นเขตชุมชนการจราจรพลุกพล่านหรือ ประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าว่า จะมีอะไรที่ ที่ต้อง ที่จะต้องหยุดหรือการควบคุมอะไรให้อย่างกระทันท่วงทีก็ต้อง จับมือลักษณะ อย่างที่บอก ทางตรง สิบกับสองนาฬิกา เมื่อต้องการที่จะเลี้ยวหรือจะยูเทิร์นลดความเร็วก่อนเลี้ยว ตีตัวรถมาทางซ้ายนิดนึงเมื่อต้องการเลี้ยวหรือยูเทิร์นขวานะ การควบคุมพวงมาลัย อย่างนี้ก็ได้ดึงและดันนะ ตอนจังหวะออกเพิ่มความเร็วออกแล้วก็ มือเป็นอิสระแล้วก็ส่งคันเร่งไปนะ มีเทคนิคอย่างหนึ่งที่จะบอกสำหรับนักขับมือใหม่นะฮะก็คือ ตรงนี้เขาเรียกว่าเสา เสา A เสา A คือตรงนี้ตามโครงสร้างของตัวรถ เสา B คือ ตรงด้านหลังหรือไหล่เรานี่คือเสาเสา B เสา C คือประตูประตูที่หลังประตูหลังนะ A B C ไอเสา A ตรงเนี้ยมันจะบดบังหรือบังตาเรานะลักษณะตอนที่เรา อยู่มุมเลี้ยว ตรงแยกหรือตรงยูเทิร์นนะสังเกตจากมุมนี้นะ ว่าถ้าเรายูเทิร์นด้านขวาเนี่ย เสาตรงเนี้ย จะบังตาเราหน่อยหนึ่งทำให้เกิด ข้อผิดพลาดในการมอง มุมมองของเราจะลดต่ำลง ฉะนั้น เลี่ยงหรือหลบมุมอับของจุดบอดตรงนี้เราก็ต้องใช้วิธี เอี้ยวตัวมองขึ้นมานิดนึงเพื่อหลบมุมของเสาที่มันบังตาเราอ่ะเราดูมุมซ้ายแล้วปลอดภัยแล้วก็เพิ่มความเร็วเนี่ยเสาตรงนี้รถคันใหญ่เสาตัวนี้มันก็จะ ใหญ่ตาม นะนี่คือเสา A มันจะบังตาเราตอนที่ตอนที่อยู่ตรงแยกตอนที่อยู่ทางโค้ง ทัศนวิสัยในการมองก็จะจะน้อยลงนะ ฝากสำหรับทุกท่านนะฮะนักขับมือใหม่หรือมือเก่าก็แล้วแต่สถานการณ์ที่ฝนตกหนักอย่างเงี้ย ความเร็วของเรา ลดลงมากกว่าปกติ อ่ะ แล้วก็ ใช้ที่ปัดน้ำฝนน่ะโอเคถ้าเป็นออโต้ก็จะทำงานได้อ่าให้มันพอดีได้ ทีนี้ ยิ่งฝนใหม่ฝนใหม่ก็คือสัปดาห์หนึ่งฝนเพิ่งตกมาเนี่ย พื้นถนนเราเนี่ย มักจะลื่นก็เพราะว่า อ่าพื้นผิวถนน กับยาง มันจะ ทำให้เกิดฟิล์ม อ่ารองรับระหว่างผิวยางกับพื้นถนนทำให้ถนนเราลื่นได้นะกรณีที่ฝนตกใหม่ๆนะ โอเคถ้ามันตกนานแล้วชะล้างไปแต่ยังไงการขับขี่ของเราก็ต้องเอ่อเน้นในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลัก การควบคุมพวงมาลัยสายตาเรามอง การใช้ไฟให้ถูกต้องนะถ้ากรณีไม่มีรถสวน เราก็สามารถใช้ไฟ สูงได้นะฮะกรณีไม่มีรถสวนหรือข้างหน้า เพื่อนร่วมทางเราไม่มีรถที่อยู่ข้างหน้าเราใช้ไฟสูงให้เกิด การมองที่เห็นได้ไกลทัศนะการมองมันจะดีนะฮะ ถ้าเกิดเราเจอสถานการณ์ที่ จังหวะ มีปัญหาขึ้นมาเออรถเราลื่น หรือสายควบคุมรถได้ ลำบากอย่างเงี้ยเราจะต้องตั้งสติให้ดีก่อนฮะ แล้วสำคัญ อย่ารีบไปใช้เบรก มีสติแล้วก็จับพวงมาลัยให้มั่น ยกคันเร่งออกเพื่อให้ความเร็วมันลดระดับหนึ่งก่อน พอเริ่มสถานการณ์ดีค่อยมาลดเป็นเกียร์ต่ำหรืออ่าใช้เบรกแล้วก็ขับชิดซ้ายถ้าจะควบคุมรถ เพื่อจะให้ปลอดภัยเพื่อจะดูว่าเออสถานการณ์ที่ผ่านมา อ่าเป็นยังไงอ่าถนนมันลื่นหรือว่าเราไปเหยียบอะไรหรือเปล่าทำให้อ่าการลื่นไถลของเรา เสียการทรงตัวในการขับในขณะนั้น มีรถสวนมาเรา หลับไฟลงนะฮะนี่คือเป็นทั้งมารยาทในการขับขี่แล้วก็ มีน้ำใจต่อเพื่อน ผู้ใช้ทางร่วมกัน การเข้าโค้งลักษณะมุมกว้าง จะเข้าง่ายอ่ะการควบคุมอะไรอย่างที่บอกควบคุม โดยที่เราไม่ได้หงายมือนะฮะ ให้มือคว่ำอยู่ตลอด เพราะว่าการที่เราหงายมือหรือสาวพวงมาลัยลักษณะนั้นน่ะเกิดจังหวะรถเราไปตกร่อง ปีนฟุตบาทปีนขอบถนนขึ้นมา ทำให้ พวงมาลัยมันจะตีกลับ พอตีกลับมา มันจะตีที่มือเราเกิดอันตรายได้ หรือ เกิด มีข้อผิดพลาดจริงๆอุบัติเหตุขึ้นมานะการสาวพวงมาลัยลักษณะนี้ไม่เหมาะและไม่ควรใช้พวงมาลัยจะตีกลับนะมันจะทำให้ พวงมาลัยฟรีได้ไม่เป็นอิสระ หรือมีปัญหาที่คาดไม่ถึงจริงๆนะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแอร์แบ็กมันตีขึ้นมาเนี่ย มือที่เราอยู่ข้างในเนี่ย มันจะเกิด อุบัติเหตุแล้วก็ได้รับบาดเจ็บได้นะฉะนั้นมือเรา control อยู่ข้างนอกนะจะเป็นวิธีการที่ ถูกต้อง แล้วก็ควบคุมรถได้อย่างมั่นคงนะฮะ นี่เป็นมุมเลี้ยวที่กว้าง มุมเลี้ยวที่กว้างเราก็ ควบคุมไปตามเส้นตามแนวของทาง จังหวะออกส่งคันเร่งนิดนึง ทางแยกซึ่งมีลักษณะของมีสัญญาณไฟจราจรควบคุมฮะ เรา ลดความเร็วก่อน มองไกลๆ แล้วก็ถ้าเป็นจังหวะของฝั่งของเราที่ อาจจะต้องหยุดใช้เวลานานถ้าเราเรียกว่าไฟแดงใหม่แล้วกัน ไฟแดงใหม่มันจะนานไม่ใช่ไฟแดงเก่าไฟแดงเก่าคือมันแดงมานานแล้ว ขึ้นเบรกมือ ใส่เกียร์ เอ็น นะ ทีนี้เท้าเราขาเราวางรีแลกซ์ได้เพื่อผ่อนคลายก็จะได้ไม่เมื่อยเมื่อขับรถมาไกลแล้ว แต่ถ้าทีนี้เวลาเคลื่อนตัวออกเราก็ ใส่เกียร์ก่อน เอาเบรกมือลง พร้อมแล้วมองซ้ายและขวาปลอดภัยแล้วก็เคลื่อนรถออก เห็นไหมมุมอย่างเงี้ย เสา เอ จะบังแล้วก็โน้มตัวดูนิดนึง เพื่อให้เกิดความ ชัดเจนแล้วก็ทัศนวิสัยการมองก็จะดีขึ้น อย่างที่บอกว่าถ้าเป็น ไฟแดงที่ไม่นาน เราเหยียบเบรกรอได้นะ เหยียบเบรกแล้วก็ถ่ายที่เกียร์ดีก็ได้นะ เพราะว่าแป๊บเดียวแล้วก็ได้ไปไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยนะ ถ้า ไฟแดงนั้นมันจะแดงนานนะอาจจะมีเวลา สี่สิบกว่าวินาทีวินาทีอย่างเงี้ยแยกใหญ่ๆ เราก็ขึ้นเบรกมือแล้วก็ปรับมาที่เกียร์ เอ็น ทีนี้ เท้าเรามือเราเราก็ได้รีแลกซ์ผ่อนคลายได้พักบ้าง เข้าสู่วงเวียนลดความเร็วก่อนแล้วก็ มองดูและ ถ้ามีรถในวงเวียน โดยเฉพาะที่มาจากด้านขวาแสดงว่าเขาได้สิทธิ์ได้ทางก่อนนะพอรถเคลื่อนไปแล้ว เราถึงจะเป็นฝ่ายขับตามไปนั่นคือสิทธิ์ของรถที่อยู่ในวงเวียนได้สิทธิ์ไปก่อน ดูการ คลายมือ ให้มือเป็นอิสระจากพวงมาลัยนิดหนึ่ง มันจะคลายนิดนะ แล้วก็ เข้าโค้ง อพอใกล้สู่ทางตรงก็คลายมือนะ มือเป็นอิสระ ของพวงมาลัย อย่ากำแน่นจับแน่น เข้าโค้ง คลายมือ ออกจากโค้งส่งคันเร่งนิดนึง เพราะจะ เข้าสู่ทางตรงก็คลายมือสำคัญส่งคันเร่งหรือเพิ่มความเร็วขึ้นมาหน่อยนึง โอเค สำหรับวันนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่ที่จะ เริ่มฝึกการควบคุมรถการเลี้ยวการใช้พวงมาลัย จะเป็นความรู้ที่เป็นเทคนิคเบื้องต้น ยังไงประสบการณ์มันจะช่วยเรา เป็นใบเบิกทางให้มีทักษะสูงยิ่งขึ้น ตอนแรก คนหรือครูที่สอนเนี่ยจะเป็นคนสอน สอนเรา ต่อไปรถ รถนี่จะเป็นตัว ที่จะต้องสอนเราต่อไปเพื่อสะสมประสบการณ์ให้กับเรา สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมและติดตามมาทุกคลิป โอกาสหน้าจะมีสาระดีๆมาฝากทุกท่าน สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. Uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up.